เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกับสวัสดีน้องๆที่เคารพรักแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมดลูกหมีระดับบูตอนก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะมาพูดถึงการอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับน้องๆฟังไม่ผิดครับเราจะมาพูดถึงการอัปเดตอีเวนต์ใหม่นั่นก็คืออีเวนต์ Easter egg นะครับก็คืออีเวนต์เกี่ยวกับไข่นะครับที่ drop ตามพื้นที่ต่างๆใน map นั่นเองก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีไข่นะครับมา drop ตามพื้นที่ต่างๆในเวลากลางคืนตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาในเกมนะครับจนถึงเวลาตีห้าหรือว่าช่วงกลางคืนนั่นเองถามว่าอีเวนต์นี้มันดียังไงก็คือถ้าเราเจอไข่นะครับเนี่ยไข่แบบนี้เลยเราก็จะสามารถได้ของพรีเมียมนะครับจากไข่พวกนี้ด้วยอ่าน้องๆฟังไม่ผิดครับก็มันจะมีตั้งแต่ของธรรมดานะครับให้กับเรายาวไปถึงของพรีเมียมระดับสูงเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและก็ดวงของเรานะครับว่าจะได้ของแบบไหนนะครับอันนี้พี่การกล่องแรกของวันก็จะได้เป็น skin หมวกของเจ้าไทรเซราทอปนะครับก็แล้วแต่บุญวาสนาเลยนะครับน้องรักของพี่ว่าใครจะได้ของแบบไหนมันมีตั้งแต่ธรรมดาไปถึงของพรีเมียมระดับสูงกันเลยทีเดียวรวมถึงของหายากด้วยของหายากคืออะไรก็คือประเภทของ tech แล้วก็พวกเครื่อง tech kibble ที่เราจะต้องไปเสี่ยงชีวิตหานะครับสิ่งพวกนี้ได้ในดันแต่ถ้าเกิดเราดวงดีเราก็จะได้จากไข่นี้เลยนะครับเพราะว่ามีน้องๆผู้ติดตามที่น่ารักหลายๆท่านเลยบอกพี่การนะครับว่าผมได้อย่างงู้นอย่างนี้บอกเลยว่าน้องๆเขาได้ของดีมากๆเลยแล้วพี่การก็ฟันธงได้เลยนะครับว่ามันได้จริงๆนะครับน้องรักของพี่ก็คือทุกอย่างในเกมนะครับที่หาได้เรามีโอกาสหาได้จากไอ้ไข่นี้ด้วยนะครับน้องรักของพี่อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยเพราะพี่การนะครับได้แม้กระทั่งแฉลงนะเออแฉลงเนี่ยคือเราต้องเติมเงินซื้อนะครับแต่พี่การได้ฟรีนะฮะน้องรักของพี่เป็นไงล่ะยืนยันนะครับว่ามันได้จริงแต่อันนี้ก็ต้องวัดดวงกันด้วยนะครับน้องรักของพี่ และเทคนิคการหาที่น้องๆหลายๆท่านนะครับประสบความประสบปัญหาในการหาก็คือ พี่การก็จะแนะนำนะครับเพื่อแก้ปัญหานั้นก็คือเราจะต้องหาในช่วงกลางคืนแล้วก็จะต้องมีนกหนึ่งตัวนะครับเอาไว้บินนะครับหาเนาะก็เทคนิคการหาง่ายๆก็คือให้บินขึ้นที่สูงในช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็บินนิ่งๆนะครับแล้วก็พยายามมองไปรอบๆตัวเรานะครับมันก็จะเป็นแสงนะครับสีเขียวๆนะฮะอยู่ที่ไข่นะครับถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็ลงไปเก็บได้เลยแต่ว่าลงไปเก็บก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าจุดนั้นนะครับอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายนะครับเฝ้าไข่พวกนี้อยู่ก็ได้นะฮะเพราะค่ำคืนมืดๆแบบนี้น้องลงไปหยิบอาจจะโดนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาทำร้ายน้องๆก็ได้นะครับน้องรักของพี่ดังนั้นก็ต้องระวังกันให้ดีด้วยนะครับเวลาที่แบบ ลงไปหยิบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องต้องระวังนะอันตรายนะครับก็ค่อยๆหาไปนะครับเดี๋ยวก็เจอพี่การเป็นกำลังใจให้แล้วก็เชื่อว่าน้องๆจะได้นะครับของดีๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว อี พี นี้เรามาบินหากันแล้วพี่การจะได้ของดีแบบไหนหรือว่าของอะไรเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันนะโอเคปะไปหากันเลย เอาละครับตอนนี้พี่การก็เห็นแล้วนะครับหนึ่งอันอยู่ไกลๆเลยไม่รู้น้องๆจะเห็นหรือเปล่านะมันอยู่นู่นเห็นไหมครับ น้องรักของพี่เห็นปะนู่นนู่นนู่นเห็นปะเขียวๆไกลๆเลยนะครับหนึ่งอันอ่าเห็นไหมนี่คือสิ่งที่ดีนะครับน้องรักของพี่ไหนวะ นู่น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  <laughs> โอเคบินไปเลยมาดูกันหูโคตรไกลมาดูกันว่าเราจะได้ของดีหรือไม่นะครับคือมันมองค่อนข้างจะง่ายนะครับเวลากลางคืนนะถ้าเราบินขึ้นที่สูงอ่ะน้องรักของพี่ มันจะค่อนข้างมองเห็นง่ายแต่ก็ระวังด้วยเนาะมันอาจจะมีอะไรเอ้ยเมล็ดพืชมันอาจจะมีอะไรมาโจมตีเราได้นะครับในความมืดหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างมาดึงเราไปก็ได้นะ <laughs> หนึ่งนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับน้องๆเพราะกลางคืนน่ะมันมืดจริงๆเลยนะ เจออีกอันหนึ่งแล้วครับน้องรักของพี่บินไปเลยเห็นไหมมันจะเป็นแสงแบบเขียวๆแบบนี้นะอือเอ้ยอันนี้ไม่ได้ไข่อันนี้เป็นขนโดโด้น้องรักของพี่ <laughs> โอ้นึกว่าไข่ปะโถเอ้ยรีบบินมาหาเลย นู่นแต่อันนู้นไข่แน่เลยในแดนหิมะอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวตรงนี้อีกตรงนี้อีกโอ้โห เจอสองอันเลยครับน้องรักของพี่ สองใบสองใบสองใบ รีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวเช้าก่อนต้องรีบเก็บเฮ้ยลูกดอกแมงกะพรุนสิบอันโอ้โหโคตรคุ้ม ไหนวะไหนวะไหนวะอีกอันนึงโคตรคุ้มลูกดอกแมงกะพรุนสิบอันครับน้องๆ พี่บอกเลยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้ม โอ้เพราะโอ้โหจะอยู่กับเสือว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว <laughs> เอ้ยมันจะโดนตัวอะไรโจมตีอันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับน้องรักของพี่บ้าเฮ้ยเกือบตุย <laughs> ดีไม่ใช่ raptor มันตะครุบพี่แน่ถ้าเป็น raptor มีไหมครับ <laughs> ระวังนะน้องอันตรายว่ะ <laughs> เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เออ ทุก ถึงแล้วครับน้องๆหน้ากากกันแก๊สพิษ หวานเจี๊ยบโอ้ตัวอะไรเดินเข้ามาหาดังตึงตึงตึง <laughs> อันตรายจริงเลยน้อง <laughs> พี่ไม่ได้ใส่สเกาะด้วยโคตรหนาวอ่ะตัวละครบอกเอ้ยเจออีกแล้วโอ้โห เจอแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่เลยนี่เลย อุ้ยเสียงฟ้าผ่า <laughs> โอ้ยปืนยิงพลุ โอ้โหเพิ่มแสงสว่างมีใบไหมก็จะเช้า วันที่หนึ่งบอกว่าเจอหลายกล่องอยู่นะครับน้องรักของพี่ แม่แต่ยังอยากเจออีก <laughs> แค่นี้ยังไม่พอมีอีกไหมอ่ะก่อนเช้านู่นไงอู้เจออีกแล้ว มันหาไม่ยากจริงๆนะครับน้องรักของพี่ใครอยากหาของพรีเมียมนะครับแนะนำเลยมาหากันครับน้องๆเผื่อจะได้ของดีโอ้ยแท่นวาง artifact เช้ายังเช้ายังเดี๋ยวเช็คเวลาครับ โอ้โหหมดเวลาแล้วค่ำคืนแรก โอเคเดี๋ยวเราไปฆ่าตัวตุยแล้วก็นอนให้มันเช้าดีกว่าครับน้องรักของพี่ไม่ไม่ใช่สินอนให้มันมืดเดี๋ยวมาเจอกันในอีกรอบครับ เหมือนพี่จะตาดีเห็นไข่อยู่ในน้ำครับน้องรักของพี่ ใช่พี่เจอไข่ในน้ำไอ้บ้าเอ้ยนี่ก็หนาวจะแย่แล้วยังจะมาอยู่ในน้ำอีก โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนะพี่จะลงไปเอาไงวะเนี่ย โอ้โห อุ้ยหัวโดโด โอ้โห อีกหน่อยคงต้องแบบทำแบบโดโดยักษ์แล้ว <laughs> โดโดยักษ์ต้องมาและอนาคตลงได้แบบหัวโดโดมาแบบนี้นะครับ โอ้โหเฮ้ย ของดี ของดีแบบไม่ต้องคราฟเองเลยอ่ะ พี่บอกเลยว่าโคตรจะดีฮะโอเคเหมือนเดิมบินขึ้นที่สูง โอ้แต่ไม่อยากไปตรงนั้นเลยหนาว <laughs> พี่เอาเอ่อ ขอใส่หมวกเหล็กก่อนน้อง <laughs> หนาวว่ะ เดี๋ยว ขอแบบใส่เสื้อผ้าก่อนน้องๆทีแรกแบบไม่อยากสวยนะเพราะว่าขี้เกียจสลับไปสลับมานะฮะตอนนี้ก็ใส่เถอะโคตรหนาว <laughs> หนาวเกินโอเคน้องนี่คือของที่ได้มาทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ใส่เนี่ย <laughs> คืออ๋ออย่าไปถือคบเพลิงเดี๋ยวมองไม่เห็นครับนี่พยายามแบบเก็บคบเพลิงแล้วก็อยู่กับความมืดนะครับน้องๆถ้าอยู่กับความมืดแล้วบอกเลยว่ามันจะดีนะฮะทำให้เราแบบมองเห็นได้ไกล ใช้สมาธิ เจอแล้วสองใบเลย นี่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 สองใบติดเลยครับน้องรักของพี่เฮ้ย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  มาลุ้นกันมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ชึบ เหมือนจะเป็น blueprint sniper นะครับอันแรกอันต่อไปอันต่อไปอันต่อไปอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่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 เขียวเขียวนี่ ก๊อกน้ำโอ้โห <laughs> รีบแทบตาย ได้ก๊อกน้ำเอ้ยนู่นนี่โอ้โห ตาดีตาดีตาดี นี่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 ตาดีตาดีตาดี นี่นี่นี่ อยู่ใกล้กับตัวอะไรวะนะเดินตึงตึง เขียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขียว ระดับสีฟ้าด้วยอุ้ยหวานเจี๊ยบ ของดีน้องรักกูพี่โอ้โห หาต่อหาต่อครับน้องๆว้าวดวงกำลังมา ล็อกเป้าหมาย น้องๆคงงงนะครับล็อกอะไรวะเนี่ยนี่ไง <laughs> พี่บอกเลยพี่มองเห็นได้ไงวะเนี่ยอยู่ในป่าโคตรรกมืดก็มืดตายแต่ไม่คุ้มอะสีแดง <laughs> ทุกครั้งที่แบบเจอนะครับบอกเลยว่าโคตรลุ้นน้องๆคือแบบ แม่ใจก็เราก็ตั้งเป้าอะนะนู่นนู่นนู่นเจออีกแล้วอุ้ยโอ้โห เยอะเลย เราก็แม่อยากได้ของดีอะมันก็ลุ้นอะหยิบทีก็เหมือนแบบลุ้นอะวิโลเล็กเอาแล้วของดีเริ่มมาฮะ โลเล็กโลเล็กโลเล็ก คุ้มคุ้มคุ้ม ตัวอะไรเดินตึงๆวะ มันจะกัดพี่ไปเนี่ย เฮ้ยลูกดอกธนูแมงกะพรุนอีกแล้ว อุ้ยนู่นอีกอันนึงโอ้โหแบบต่อเนื่องครับน้อง <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งหาวอย่า โอ้โหอันนี้เอ้ยทันทันทัน ทัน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  ทัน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  เออเตา ทันอยู่ทันอยู่ กี่โมงแล้วเนี่ย เออเฮ้ยหมดเวลาพอดีเลยหูย เกือบไปเกือบไม่ทัน <laughs> เอาละครับน้องๆเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าครับว่าวันนี้พี่การได้อะไรบ้างจากการไปค้นหาไข่เมื่อคืนมาดูกันครับ ชวบและนี่คือสิ่งที่พี่การได้มานะฮะก็บอกเลยว่าเป็นของดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเสียดายนะที่ไม่ได้ของพรีเมียมพวกของเทคมาโชว์นะครับก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่เลยนี่เลยหน้ากากสุนัขนะครับ skin หมวกนะ skin หมวกหูกระต่ายนะครับแก๊สพิษก๊อกน้ำนะครับวาล์วน้ำลูกดอกโดโดปืนยิงพลุหมวกเหล็กชุดเกราะเหล็กโอ้โหชุดเกราะเหล็กนี่โคตรดีเลยนะ armor หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะค่าคงทนก็ระดับพันกว่าพรีเมียมสุดเลยนี่เลยรูปปั้นม้านะครับโคตรสวยเลยอันนี้หายากมากๆเลยลูกดอกแมงกะพรุนนะครับน้ำพุนะครับแท่นวาง artifact เคียวสีฟ้า หน้ากากโดโดนะครับนี่หน้ากากเหล็กโดโดยาคูณสิบนะครับที่ได้มา เตาปรับอุณหภูมิในบ้านโล่เหล็กนะครับโอ้โหบอกเลยว่าของดีๆทั้งนั้นเลยหน้ากากกันแก๊สพิษด้วยอันนี้บอกเลยว่าแฉลงอีกเออลืมเมล็ดพืชอีกโอ้โหนี่คือของที่พี่ได้มาทั้งหมดอะที่น้องๆเห็นตรงนี้คือได้มาทั้งหมดเลยนะครับน้องรักกับพี่บอกเลยว่าโคตรดีนะครับถ้าน้องๆคนไหนมีเวลาหาเยอะๆก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันจะมีของพวกของ rare ระดับ tech ด้วยรวมถึงอานไดโนเสาร์ระดับสูงด้วยอันนี้ก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่ดวงเลยใครดวงดีก็จะได้ของดีใครดวงไม่ดีก็อาจจะได้ของไม่ดีนะครับน้องรักกับพี่เอาละสำหรับ อี พี นี้ก็จะมาบอกประมาณนี้นะครับแล้วก็ทดลองการหากันเนาะนี่สร้อยทองด้วย <laughs> สร้อยทองนี่ก็ได้นะครับลืมลืมลืม สร้อยทองนี้ก็ได้มาฟรีนะครับน้องรักกับพี่เออแล้วแต่ดวงนะครับใครอยากได้ของฟรีก็ไปหากันนะครับบอกเลยว่าโคตรดีโคตรคุ้มพี่เป็นกำลังใจให้นะขอให้น้องๆได้ของดีแล้วถ้าใครได้ของดีหรือว่าของไม่ดียังไงอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะแล้วเจอกันครับน้องรักของพี่ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ